อีกคำถามหนึ่งมาจากทาง Facebook นะคะ เป็นคุณภรรยาค่ะ
ครับ
ส่งคำถามมา บอกว่าไม่สบายใจเรื่องหนองในมาเยือนค่ะ
อืม
อืม
อืม สามีค่ะ ไปมีเซ็กกับคนอื่นแล้วติดโรคหนองในมา จะรักษายังไงให้หายขาดดีคะ เคยมีคนแนะนำว่าให้ไปฉีดยา ถ้าฉีดมาแล้วจะหายเลยไหมคะคุณหมอ แล้วจะหายขาดด้วยหรือเปล่า เมื่อไหร่เราถึงจะกลับมามีเพศสัมพันธ์กับแฟนกันได้อีกคะ
หนองในเนี่ยเกิดจากเชื้อโกโนเรีย เชื้อตัวนี้เนี่ยเมื่อเราติดเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีอาการก็ได้อย่างเช่นมีหนองออก
โอ้
ครับ
มีแสบขัดตามท่อปัสสาวะ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะไม่มีอาการก็ได้
อืม
โดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ยเวลาติดเชื้อหนองในเชื้อโกโนเรียเนี่ย สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะติดเชื้อแต่ไม่มีอาการเลยก็ได้
อืม
ตอนไม่มีอาการก็สามารถแพร่เชื้อไปสู่คนอื่น หรือให้เชื้อกลับไปที่สามีเราเอง
ได้แน่นอนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นสมมุติคุณสามีไปติดหนองในมาจริงๆนะครับ หนองในเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะต้องฉีดยานะฮะรักษานะครับจะเป็นฉีดทางกล้ามเนื้อนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เรียกว่ายาเซตริแอคโซนนะครับหรือว่าบางคนก็จะให้เป็นกินยาแต่ว่าสู้ยาฉีดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะอย่างที่หมอบอกว่าถ้าเป็นหนองในที่จูเนี่ย
ค่ะ
ก็ยาฉีดก็กับยากินก็อาจจะพอๆกัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นหนองในในคอ
ค่ะ ค่ะ
ในปากซึ่งเป็นได้เนี่ยฉีดจะดีกว่าใช่
ค่ะ
อืม
ไหมครับ นี่ประเด็นก็คือว่าพอเรารักษาไปแล้วฉีดไปแล้วนะครับ เราก็หลายๆท่านเนี่ยก็คืออ่ะสบายละหายละ
ครับ
ค่ะ
ก็กลับไปมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาต่อเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าลืมคิดไปว่าก่อนที่จะรักษาอาจจะเคยนอนกับภรรยา แล้วเอาหนองในเนี่ยไปฝากภรรยาแล้วก็ได้
ไปติดภรรยา
ฝากเอาไว้แล้ว
ฝากเอาไว้แล้วภรรยา
ครับ ฝากของ
ค่ะ
ก็ไม่มีอาการไง
เอาไว้
พอตัวเองรักษาตัวเอง
หายแล้ว
เรียบร้อยเสร็จแล้ว กลับไปมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาอีก
ก็มารับที่เคยฝากเขาไว้อีก
ก็กลับมาเป็นใหม่อีกก็กลับมาถามคุณหมอคุณหมอทำไมมันรักษาไม่หาย
ค่ะ
อืม
อืม
ประเด็นก็คือ
ภรรยาคืนให้
ภรรยายังไม่ได้รักษาเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณสามีนะครับรักษาหนองในแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาคุณภรรยามารักษาด้วย
ค่ะ
แล้วหายนะ วงเล็บจะต้องหายด้วยนะครับ หลังจากนั้น เจ็ด วันเราค่อยเริ่ม
มีเพศ
ค่ะ
ร่วมรักกันใหม่ได้
สัมพันธ์ใหม่ อืม
นะครับเพราะว่ายังมีประเด็นว่ารักษาไปแล้วก็ไม่ได้หายทุกคน
อ๋อ จะรู้ได้ไงว่าหายไม่หายคะ
ครับ
เพราะว่าบางทียังมีเชื้ออยู่แต่อาการไม่ปรากฏ
อืม
คือส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วได้ยาที่มีประสิทธิภาพรักษาหายเนี่ยอาการก็จะหายไปเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะรู้จริงๆ
ค่ะ
ก็อาจจะไปเพาะเชื้อซ้ำหรือตรวจซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
กับคุณหมอ
อืม
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน